เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ลีน่าทิ้งท้ายไว้เยอะเลยเนาะ
อืม
เรื่องราวเกี่ยวกับคำถามของแซงคิวจากแม็กซาโกนั่นเองนะคะ
ครับ
คำถามแรกเลยเพราะว่าเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้หลายคำถามมากคำถามแรกที่น่าอยากจะรู้มากๆคือแซงคิวเนี่ยคุณสมบัติเขาครบถ้วนมากค่ะนะป๋องใช้กับพืชชนิดไหนได้บ้าง
อืม เออ
อืมอธิบายเป็นคุณสรพงษ์ได้ไหม
<laughs> เป็นพระเอกเหรอ
เออ
พระเอกเหมือนกันไง
เออ
นะ
ค่ะ
คือแซงคิวนี่มันใช้กับพืชเพราะฉะนั้นถามว่าพืชชนิดไหนใช้ได้ใช้ได้ทุกพืชครับ
ค่ะ พืชสวนพืชไร่
ได้หมดครับ
ไม้ดอกไม้ประดับ
อืม
ไม่มีขีดจำกัด
ไม่มีขีดจำกัดด้วย
อ๋อไม่ขีดจำกัด
โอ
ใช่ครับนะฮะ
ด้วย
้มันเยอะเนาะ
คือ คุณต้องการที่จะเหมือนที่เราบอกไงครับว่าต้องการให้พืชโต
ครับ
อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
อืม
นะฮะต้องการให้พืชฟื้นตัวเร็วนะครับนะฮะต้องการให้พืชเขามีแรงต้านทานมีภูมิ
อืม
อาครับ
ต้านทานนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ
ครับ
เพราะว่าพูดถึงสภาวะอากาศเนี่ยเหมือนที่อธิบายกันให้ฟังใน
ค่ะ
อะฮะครับ
ในในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยว่าอากาศบ้านเราเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไปเร็ว
วันหนึ่งสามฤดูนะ
นะครับ เผลอๆนี่นะฮะเช้า
ครับ
เอ่อเที่ยงบ่ายเย็นไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะโดยเฉพาะยกตัวอย่างอย่างภาคตะวันออก
ครับ
ที่เคยเอ่อเอ่อได้สัมผัส
ค่ะ
นะฮะตะวันออกเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเป็นเป็นวันหนึ่งเนี่ยสามฤดูจริงๆนะ
โอ
อืม
้
สามฤดูเลยนะฮะ
เช้าอืม
เช้าเนี่ย นะครับเช้ามาเนี่ยโอ้โหอากาศเย็น
อากาศเย็นตอนเช้า
อากาศเย็นเช้าฮะนะฮะ
เช้า ถือว่าดีนะครับ
อากาศเย็นตอนเช้าพอสายๆมาเนี่ยเริ่มร้อน
ร้อน
อืม
ร้อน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 ไปถึงช่วงบ่าย
ค่ะ
นะครับนะฮะ
ฝนตก
อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปถึงช่วง
<chuckles> ครับ
บ่ายถึงเย็นเนี่ยฝนตก
ฝนตก
อืม
อ่าฝนตกพอกลางคืนเนี่ยก็จะเริ่มเย็นอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
ก็คือเป็นเป็นเมืองสามฤดู
ครับ
น่า
คือเหนื่อยเนาะเราคิดถึงสภาพเราถ้าเราไปอยู่ประเทศที่มันต้องหรอคะ
น่าอยู่นะ น่าอยู่
คือประเทศที่ที่มันเป็นแบบนั้นคุณผู้ชมนะลีน่าคิดตามเลยคือแบบ
นะ
เออ
เช้ามาแบบอากาศกำลังเย็นสบายสบาย
อ่า
ใช่
ร้อนแล้วก็ร้อนมาก
อืม
ฝนตกอีกแล้ว
ใช่
ใช่
ตายแล้วดิฉันสับสน
นะฮะไม่เหมือนไม่เหมือนแถวบ้านน้องเลยฝนแปดแดดสี่เออ
แล้วอย่างนี้ ตกกันทั้งวันทั้ง
<laughs>
ตกกันทั้ง
เดือนทั้งปีค่ะ
ตกกันทุกสิบนาที
ครับ
นะฮะ
อย่างนี้มันก็ทำให้ประเทศแถบตรงนั้นเนี่ยเขาก็ปลูกผักยากเนาะ
ก็อย่างนี้แหละครับก็คือว่าอย่างอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างภาคตะวันออกเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับนะว่าเอ่อทำไมแซงคิวถึงมีความสำคัญ
ครับ
สำคัญจำ
นะเ
อืม
เป็น
พราะว่าพืชเนี่ยนะครับเช้าเช้าเย็นเย็นอยู่เหมือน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 คนกำลังอยู่เอ่อเอ่อเอ่อในในในผ้าห่มอ่ะ
ครับ
นะคะ
โอ้โหยังอุ่นนอนสบายเลยนะฮะโอ้โหเย็นเย็น
สักแป๊บร้อนมาก
สักแป๊บหนึ่งโอ้โหมีคนเปิดฮีเตอร์ให้เลยนะฮะนะฮะโอ้โหเปิดผ้าห่มแทบไม่ทันนะฮะ
ตัวแทบไหม้
อะฮะ
อุณหภูมิจากหนาว
ครับ
นะครับจากเย็นมาร้อนทันที
<laughs> มาร้อน
นะ พอร้อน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 โอ้โหมีคนสาดน้ำโครมเลยทีนี้ฝนตกโอ้โห
อุ้ยช็อกนะ เราน็อก
อืม
นะ
อากาศได้นะแบบเนี้ย
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ไหม
ถ้าเป็นคนเราเองยังไม่ไหวนะครับ
น็อกนะเราน็อกนะ
ไม่ไหวนะ
พืช พืชมันก็
ไม่ไหวหรอก
นะบอบบาง
แล้ว อย่างที่เคยคุยกับน้องลีน่าในรายการวิทยุอยู่ตลอดว่า
ค่ะ
ครับ
คนเนี่ยวิ่งเข้าออกในร่มได้แต่พืชนี่ดิ
โอ้โห จะไปทางไหนล่ะ
นั่นน่ะสิใช่ครับ
นะฮะอยู่กลางแดด
จะไปทางไหน
อา
ต้องทนทุกสภาวะอากาศ
ทุกสภาวะใช่
อ่าเขาก็มีหัวจิตหัวใจนะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันเขาก็ป่วยได้เหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับเจออะไรไปเข้าไปมากๆเนี่ยนะครับเขาก็จะแสดงอาการออกเหมือนกัน
อืม
อืม
เช่นใบเริ่มสลดหดหู่
ครับ
อืม
นะฮะพอจากสลดหดหู่นะครับมันก็จะเริ่มเหี่ยว
อะฮะ
เหี่ยว
และใบก็จะเริ่มเหลือง
โอ้ย
เออพอเหลืองปุ๊บก็
กำลังจะตายใช่ไหม
อะฮะใกล้แล้ว
ร่วง
อา ครับ
นะครับนะฮะคือถ้าถ้าใบร่วงเนี่ยมันส่งสัญญาณอยู่แล้วครับว่าพืชมันวิกฤตมากๆแล้ว
อืม มีปัญหาละ
อืม
อ่ามันวิกฤตมากแล้วครับ
ต้องหาตัวช่วยละ
นะฮะ
เอาแซงคิวไปเลย
อ่าฮะถึงตอนนั้นอาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้นะ
ช่วยได้ ไม่ทันแล้ว
เออ ไม่ ถ้าพูดถึงสมัย สมัยก่อนๆ
นะฮะ
นะ ก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์ดี ๆ อย่างงี้ออกมาเนี่ย
คือพอ พอมันสลดเนี่ยพอได้นะ
อะฮะ
ค่ะ
เออเออฉีดแซงคิวฉีดอะไรไปบำรุงเขาเนี่ยนะครับนะแต่ว่าก็ต้องดูว่ามันสลดเพราะอะไรอีกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อืมคือต้องหาสาเหตุให้เจอ
นะครับ หาสาเหตุ
ใช่ ก็เพราะว่า
หาสาเหตุให้เจอ
เวลาบางทีเนี่ยไปปลูกอะไรไว้ แล้วเราลืมไปรดน้ำมันสักวันสอง
เออมันเหี่ยวมันเฉานะมัน
วันเออ อย่างเงี้ยมันไม่มีตัวนี้มาช่วยนะครับ
อืม
ก็คือต้อง
ก็ปล่อยให้มันตายอะค่ะ
อาศัยว่าเรามารดน้ำดู ถ้ามันฟื้นก็คือฟื้น ไม่ฟื้นก็คือต้อง
ถ้าไม่มันก็จบไป
นั่นน่ะครับ มันก็คือเสียค่าใช้จ่ายไป
ครับ
ใช่
โดยที่เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ครับ
ก็เหมือนที่น้าป๋องบอกไปตั้งแต่ต้นแรกๆต้นรายการนะคะน้าป๋องบอกไปเลยว่าเราต้องทำเกษตรแบบการทำธุรกิจ
อา ครับ อืม
คือต้องดูแลให้ทั่วถึง
นั่นแหละสำคัญมาก
เนาะคืออย่างน้อยๆการทำการทำเกษตรเนี่ยค่ะถ้าเราไม่เริ่มต้นจากการดูแลตั้งแต่ก้าวแรกเราจะไม่รู้เลยว่าก้าวสุดท้ายจะเป็นยังไง
อืม
แต่ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่การดูแลวันนี้พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็
ครับ
หาตัวช่วยดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆไปช่วยกันเชื่อว่ามันน่าจะรอด
ครับ
แล้วมันน่าจะทำให้เกษตรกรเดินไปในจุดที่เขาต้องการด้วย
ใช่
นะคะเมื่อสักครู่นี้ถามไปแล้วว่า
อืม
เราใช้กับพืชชนิดไหนได้บ้างแล้วบอกว่าได้หมดเลย
อาครับ
ครับ
แล้วเนี้ยถามนิดนึงอันนี้อยากทราบจริง
อืม
ครับ
ๆมันมีผลกระทบกับเอ่อสิ่งแวดล้อมไหมคะ
สินค้าของแม็กซาโก้ทุกตัว
ค่ะ
นะฮะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
อืม
นะครับนะฮะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเลย
ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
จริงๆนะครับเพราะว่าอย่างโรงงานการผลิตของเราเนี่ยนะครับมาตรฐาน ไอ เอส โอ อยู่แล้ว
ค่ะ
อา
นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของทางยุโรปเองนะครับนะฮะเรามาตรฐานเอ่อ
ครับ
จี เอ็ม พี
อา ครับ
ค่ะ
นะฮะต่างๆมาตรฐานต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นมาตรฐานของระดับโลก
อืม
ค่ะ
คือเป็นตัวการันตีได้ว่างั้นเถอะนะครับ
นะครับ อ่าการันตีได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยนะครับนะฮะเวลาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับนะใช้ให้ถูกวิธี
อืม
อืม
นะครับมันก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
อืมมันก็จะเห็นผลแบบดีแล้วก็ชัดเจน
ใช่
นะคะอันนี้ก็คือบอกชัดเจนแล้วล่ะว่าสินค้าของเราแซงคิวเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
อันนี้ถ้าผมจะย้อนกลับไป
ครับ
เมื่อสักครู่ที่น้าป๋องพูดถึงภาคตะวันออกใช่เปล่าครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่ภาคตะวันออกเขาดูเราอยู่เนี่ย
ครับ
อ่า อย่างทางเนี้ยอากาศมันเป็นอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเราจะมีพืชผักอะไรที่จะปลูก หรือว่าทางนั้นเขาปลูกอะไรกันมากที่สุด มันถึงจะได้ผลดี
เป็นผลไม้เนาะตะวันออกใช่ไหมคะ
โอ้ผลไม้
ใช่ไหมครับ
นะตะวันออก
เยอะ
อืม
เนี่ยก็ก็ คือตอนออกนี่ปลูกปลูกได้หมดแหละ
อืมถึงถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงก็ตามใช่ไหม
นะครับ ผลไม้ก็ปลูกได้
ครับ
นะครับพืชไร่ก็มี
อืม
นะครับเอ่อพืชผักสวนครัวก็มี
ครับ
นะครับนะฮะ
อืม
คือปลูกปลูกได้ทุกพืชไม้ดอกไม้ประดับก็มีนะ
อืม ครับ
นะฮะที่เอ่อเอ่อก็อย่างอย่างอย่างที่บอกแล้วครับว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีสามฤดูใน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 ช่วงในวันเดียวเนี่ย
อะฮะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพืชทุกทุกฤดู
อือฮึ
นะครับพืชที่มันอาศัยเอ่อเอ่อฤดูกาลอาศัยปริมาณน้ำฝนอาศัยปริมาณแสงแดด
ค่ะ
ครับ
อาศัยเอ่อความหนาวเย็น
ครับ
นะครับมันก็มีกระจัดกระจาย
อืม
นะ
คือไม่ไม่อือฮึครับ
อ่ะเช่นอย่างอย่างเช่นลำไยยกตัวอย่างลำไยง่ายๆทุกคนบอกว่าลำไยเนี่ยปลูกทางเหนือเพราะอากาศหนาว
ครับ อืมใช่
ค่ะ
แต่ทำไมภาคตะวันออกโดยเฉพาะทางจันทบุรีมันดังมาก
ปลูกได้ดีใช่เปล่าครับ
อืม
อ่าปลูกได้ดี
อ๋อครับ
อร่อยด้วย
แล้วก็โอ้โหผลผลิตนี่ส่งออกนี่สบายสบายเลย
อ๋อ ครับอืม
อืม นะฮะเพราะฉะนั้นพืชเนี่ยนะครับนะฮะในภาคตะวันออกเนี่ยต้องต้องต้องใช้คำว่าความหลากหลายทางทางภูมิอากาศเขาค่อน
ครับ
ค่ะ
ข้างจะเยอะ
อืม
ค่ะ
นะฮะบางพื้นที่ติดทะเล
ครับ
นะฮะขึ้นมาหน่อยติดภูเขา
อืม
อืม
นะฮะติดภูเขานะครับมีเอ่อเอ่ออุณหภูมิซึ่งมันมันเหมาะสมกับการปลูกพืชหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับบางพื้นที่มีความแห้งแล้ง
เพราะว่า อะฮะ
ค่ะ
ก็มีนะ
ครับ
นะอย่างช่วงบางพื้นที่มีความแห้งแล้งเนี่ยนะครับนะฮะเอ่อเขตติดต่อระหว่างระหว่างชายแดนเนี่ย
ครับ
มีความแห้งแล้งอยู่เนี่ยนะครับนะเขาก็ปลูกพืชไร่ได้เห็นไหม
อือฮึ
อืม
เพราะว่าถ้า
นะ
ถ้า เราก็เอาตัวเราเปรียบเทียบอีกแล้ว เพราะว่าผมเองก็ไม่
อืม
ไม่มีความรู้ทางด้านนี้สักเท่าไรนะครับ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดเราไปอยู่ภาคนี้เนี่ย เอ๊ย ไปอยู่ภาคตะวันออกเนี่ย แล้วเราจะต้องเลือกไหมว่า พืชผักอันไหน ผลไม้อันไหนที่มันจะต้องเหมาะสม อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่รู้จริง ๆ อะครับผม
ที่มันจะสามารถทำให้
อ๋อ
ใช่ ที่มันจะสเอ่อประมาณนี้หรือเปล่า
ได้ง่ายที่สุดเนาะ คือแบบว่าปลูกแล้วเนี่ยเออ
อืม ไม่ไม่มีผลกระทบกับไอ้ สามฤดูนี้มากนัก
มากนัก
อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องเลือกอย่างงั้นไหมหรือยังไง?
คือเรา เราต้องเลือกปลูกพืชที่มันมันอาศัยไอ้สาม
สาม
สามฤดูนี้ต่างหากเออ
สามสามฤดูนี้ให้ได้
คือเราจะหลีก
สามสามช่วงนี้ต่าง
อ๋อ
เราจะหลีก
หาก
อะฮะ
เลี่ยงไม่ได้เพราะ
นะฮะ
อะฮะ
ว่าเราในพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นแบบ
เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกไงครับว่ามันมีความเหมาะสม
ครับ อืม
ใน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 พื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะพื้นที่ที่ปริมาณเอ่อเอ่อน้ำฝนไม่ไม่พอสักเท่าไหร่เขาก็ปลูกพืชไร่
ค่ะ
อืม
นะฮะพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในเรื่องของอากาศนะครับนะฮะที่มีความหนาวเย็นเขาก็ปลูกเลือกปลูกพืชที่ที่เอ่อเอ่อ
ครับ ครับ
ที่รองรับกับอากาศ
เอ่อได้รับประโยชน์จากตรงนั้น
ครับอา
เนาะค่ะ
นะฮะ
อืม
หรือปริมาณน้ำฝนนะฮะเอ่อปั๊มน้ำมันเขาก็มีเห็นไหมยางพาราเขาก็มี
ครับ ครับ
นะครับนะฮะสวนเอ่อ ลิ้นจี่เอ่อสวนเอ่อลำไยสวนเงาะสวนทุเรียนอะไรต่างๆเขาก็มี
คือหลากหลายเลยอ๋ออืม
มันมีความหลากหลาย นะครับนะฮะ
ครับ
แล้วไม้ดอกไม้ประดับก็มีนะ
ครับ
นะฮะอย่างอย่างทางจันทบุรีเนี่ยโอ้โหอย่างไม้ดอกไม้ประดับที่เขาทำกันเป็นเป็นสวนขายกันเลยเนี่ยนะครับนะฮะก็โด่งดังนะครับนะฮะพริกไทย
ครับ อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้นอ่าพริกไทยต้องไหนต้องตะต้องตะวันออกจันทบุรี
อ๋อ
ใช่จันทบุรีเยอะ
อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
มาก
นะครับนะฮะ
อืมก็แสดงว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบมากนักเนาะใช่เปล่าครับ
คือคือเชื่อว่าเกษตรกรในพื้นที่เขาน่าจะ
ครับ
น่าจะเข้าใจเนาะ
รับมือเพราะว่าเขา
ครับ
อืม
เป็นคนท้องถิ่นนะคะเขาก็น่าจะรับมือได้อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆของเราค่ะสำหรับแซงคิวนะคะวันนี้เราบอกไปถึงสองผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวนะคะชัวร์ๆแล้ว
ใช่ อืม ใช่
อืม
ก็แซงคิวเนาะก็ใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไปช่วยก็ดูกันได้ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณนะคะแ
อือฮึ ครับ
ครับ
ต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหลายๆคนสองคนทั้งสองท่านเคยไปหรือเปล่านะคะลีน่า search หามาอย่างดีเพราะว่า
อืมฮึ
อยากจะไปมากค่ะสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงของเรานะคะ
อืม
ครับ
โครงการที่มีชื่อว่าช่างหัวมัน
เนี่ยพอได้ยินชื่อปุ๊บมีความรู้สึกว่าปล่อยละทิ้งอะช่างหัวมันเถอะ
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าการชั่งน้ำหนักของมันสำปะหลังเออมันเทศนะเป็น
ประมาณนี้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่เปล่า อ๋อไอ้เราก็เออช่าง
อ๋อ
มันเทศอย่างนี้
มันเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาสนใจ
ค่ะ
คือ
ช่างใช่เปล่าครับ
ช่างไม่ใช่ช่าง
ค่ะ เออ
<laughs>
อืม
ช่างคือตาช่างนั่นเอง
อะฮะ
อ่าแต่ช่าง
นะคะเป็นโครงการตามพระราชดำริ
อืม
ครับ
ครับ
นะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
อืม
ครับ
คือที่น่าสนใจโครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะในโครงการนี้เขาปลูกพืชหลายอย่างมากเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนครัวนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศ
ครับ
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 มะเขือเปราะนะคะพริกกระเพราโหระพามะนาวแป้นนะคะ
ครับ
ครับ
มะนาวแป้นนี่คือมะนาวปกติใช่ไหมนะปองที่เรากินอะใช่ไหม
ก็ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแป้นนะเป็นแป้น
ไม่ผมเห็นในงานเขาก็โฆษณาแป้นหมดเลยนะครับ
มะนาวแป้น ใช่ครับเพราะว่า
ก็เลยไม่รู้แป้นจริงแป้นปลอมเออ
เออแป้นมันคือยังไงอะอะไรที่บอกว่าคือแป้นกับไม่แป้นน่ะหนูงงนะเนี่ย
มันจะแบนๆใช่ไหมครับรูปแป้น
เออก็ความหมายของคำว่าแป้นมันก็คือเป็นเป็นรูปคล้ายๆแบบวงกลมจะจะออกเป็นวงเป็นวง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 รีอยู่แล้ว
ที่กลมใช่ไหม
อะฮะๆ
ใช่ไหมล่ะเป็นแป้นอ่ะ
เออ
ครับอืม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ๋ออันนั้นคือมะนาว
ลักษณะแบบนั้น
เพราะว่ามัน
แป้น
อ่ามะนาวแป้น
เลยจะเห็นแบบมันมันมีกลมๆด้วยอะฮะ
นะคะแล้วก็ยังมีผักชีผลไม้ก็จะได้แก่สับปะรดปัตตะเวียง
ปัตตะเวีย
คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของสับปะรด
<coughs> ขออภัยค่ะเป็นลูกเล็กๆเหรอคะ
สับปะรดพันธุ์พันธุ์ปัตตะเวียลูกใหญ่
เอาลูกใหญ่
ปัตตะเวียจะลูกใหญ่
ลูกใหญ่ ไม่ไม่เหมือนอะไรนะภูแล
อืม
อ่าถ้าถ้าถ้าภูแลเนี่ยเป็นสองสายพันธุ์สอง
ใช่ไหมครับ อ๋อ
อืม
สายพันธุ์ระหว่างสับปะรดภูเก็ตกับสับปะรดนางแล
แต่มันมันอร่อยมาก ครับ
อ๋อมารวม
อ๋อ
เอามาผสมพันธุ์กัน
กัน
ครับอ๋อ
เดี๋ยวนะ
มันปั๊มปั๊มกันออกมาเป็นภูแล
จาก
โอ้โฮสุด
นี่ครับ
ใต้ไปเหนือป่ะคะน้าป๋อง
ยอดเลยนะครับ
ใช่
จากใต้ไปเหนือมารวมกันตรงกลางเป็นภูแล
อ่าฮะ ใช่
มันอร่อยมากนะแล้วแพงด้วย
อร่อยมากอร่อยมากนะคะ
นะครับ
อืม
แต่ในแต่ที่
เออ
ลูกเล็กๆแต่อร่อย
ใช่แต่โครงการนี้
ใช่
รสชาติออกหวาน
จะเป็น
ครับ
สับปะรดปัตตาเวีย
อืม
ปัตตาเวีย
นะ
แปลกดีครับ
ลูกใหญ่
คะแล้วก็ยังมีแก้วมังกรค่ะมีแก้วมังกรนะคะมะละกอแขกดำ
อืม
เอ่อมะพร้าวน้ำหอมค่ะมะพร้าวแกงชมพู่เพชรสายรุ้งนะคะกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหักมุกแต่ที่น่าสนใจก็คือนี่เลยมะพร้าวแกง
อืม
ไม่รู้จริงๆ คืออะไร เนี่ยก็จะบอกกำลังจะบอกว่าโครงการนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีทั้งพืชผักแล้วก็ผลไม้หลายๆอย่างที่เราไม่รู้
ถ้าให้พี่ทายนะมะพร้าวแกงนี่หมายถึงว่า
มะพร้าวกะทิไหม
ม เออที่มันมันสามารถที่เอามาทำเป็นกะทิแล้วได้แบบได้ความเข้มข้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้อันนี้เดานะ
โอ้ ใช่ไหมคะน้องใช่ไหม
คือ เอ่อโครงการ
ค่ะ
เอ่อพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
นะครับ
ฮะ
ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเอานะ
อ๋อ เหรอครับ
เป็นพื้นที่ที่ปลูกอะไรก็ไม่ได้อีกแล้ว
อ
อ๋
ปลูกอะไรก็
ื ม
อ
ก็ก็แบบว่า มันมันไม่ได้ผลผลิตอะ
ครับ
แห้งแล้งกันดารว่างั้นเถอะ
อืม แต่พระองค์ท่านไป
มาฟื้นเหรอฮะ
นี่ยังมีพืชเศรษฐกิจอีกนะนี่นี่
อ่า
บอกไม่หมด
ทีนี้พระองค์ท่านไปเจอเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
ชื่อช่างหัวมันเนี่ย
ช่างหัวมัน
ค่ะ
นะครับเกิดขึ้นเพราะว่าเอ่อพระองค์ท่านไปเจอเอ่อเกษตรกร
ครับ
ค่ะ
ที่ที่ที่ปลูกมัน
ค่ะ
มันสำปะหลังนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะมันสำปะหลังเสร็จแล้วก็เอ่อ เอ่อ ถ้าจำจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
นะฮะจำไม่ผิดว่าเอ่อมีคนนำนำ มันสำปะหลังหัวนั้นเง่านั้นนะครับนะ
มันสำปะหลัง
อืม
มาถวายให้กับพระองค์ท่าน
อ๋อ
อืม
นะฮะแล้วทีนี้พระองค์ท่านก็ ทรงลืม
อ๋อ
อ๋อ
อ่าฮะ ลืมลืมไว้ว่าเอ่อเอ่อเอ่อมีคนเกษตรกรเอามาถวายให้พระองค์ท่านแล้วพระองค์ท่านก็ก็ก็เสด็จกลับนะ
ครับอ่าฮะครับ อืม
อ๋อค่ะ
ครับนะฮะ อ่าก็ก็ลืมทิ้งไว้
ครับ
จนจนกลับไปแล้วเจออีกพระองค์ท่านก็เสด็จกลับไปแล้วเจออีกทีหนึ่ง
โอ้ อ๋อยังเจอหัวมันหัวนั้นอยู่อย่างเงี้ย
นะครับ ยังเจอหัวมันท่านอยู่
โอ้โห
นะ
ไม่มีใครแตะต้องเลย
ก็เลย
เออ
ก็เลยก็เลยก็เลยพระองค์ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าช่าง
ก็มันเออ
ช่างหัวมัน
หัวมัน
ก็เหมือนกับ ท่านลืมไปหรือละเลยไปอย่างนี้เหรออย่างที่ผมเข้าใจป่ะอย่างที่พี่เข้าใจป่ะ
อ่าและทีนี้ในพื้นที่ตรงนี้พระองค์ท่านก็ก็
เออ
เอ่อเป็นพื้นที่ที่ที่พระองค์ท่านสละก็คือใช้เงินตัวเองนะ
อ๋อ
ซื้อถ้าเราพูดกันในภาษา
จะพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะ <laughs> พูด
ค่ะค่ะ
อืม
พูดภาษาแบบอ่า
ราชาศัพท์
อ่าราชาศัพท์ไม่ค่อยถนัด
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
นะว่าในพื้นที่ตรงนี้พระองค์ท่านก็ก็
ซื้อ
จ่ายจ่ายตังค์ซื้อเอง
อ๋อครับ
ซื้อเพื่อที่จะเพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วเหมือนที่น้าบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีพืชเศรษฐกิจด้วยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นอ้อยโรงงานค่ะมันเทศญี่ปุ่นนะคะ
ซื้อมาเพื่อพัฒนาตรงนี้ขึ้น ว่า ครับ ครับ
อืม
มันเทศออสเตรเลียค่ะมันต่อเผือก
อืม
อืม
มันต่อเผือกคืออะไร
เห็นไหม นะฮะ
มันต่อเผือก
เออ
มันต่อเผือกด้วย
มันจะ
อืม
มีมันต่อเผือกนะคะมันปีนางหน่อไม้ฝรั่งค่ะข้าวเหนียวพันธุ์
ครับ
ซิ่วแม่จันนะคะแล้วก็ยังมีข้าวเจ้าพันธุ์ข้าวหอมนะคะ
อืม
ข้าวจ้างนะอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นข้าวจ้างพันธุ์ลีซอนะคะ
อืม อืม
ข้าวเจ้าพันธุ์ข้าวขาวนะคะยาง ยางนายางพาราแล้วก็ยังมีชมพู่เพชร
อืม
อันนี้คือพืชเศรษฐกิจ
พืชเป็นเป็นเป็นพืชที่ต้องเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะจะลืมไปแล้ว
ลืม
ซึ่งเป็นเป็นพืชท้องถิ่น
ค่ะ
นะเป็นพืชท้องถิ่น
นี่จะบอกว่าหลายตัวคือเอาอย่างนี้ดีกว่าเกือบทุกตัวเลยนะไม่รู้จัก
อ่าฮะเอามาเอามาทดลองปลูก
อืม
ค่ะ
ในในพื้นที่
ค่ะใน
นะเพื่อเพื่อ
อ๋อ
แปลง
ที่จะ
อืม
อืม
เพื่อที่จะ ให้เกิดการพัฒนา
ครับ
ว่าจะพัฒนาพืชตัวไหน
ค่ะ
นะเหมือนเหมือนที่พระองค์ท่านเอ่อเอ่อทำ
อืม
ทำมาในหลาย ๆ พื้นที่นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเคยคุยกับน้องลีน่าในในรายการ
วิทยุ
วิทยุ
ค่ะ
เรื่องของสตรอเบอรี่
ครับ
ค่ะ
สตรอเบอรี่เนี่ยพันธุ์พระราชทานนะครับที่เอ่อเอ่อเกิดขึ้นที่เห็นครั้งแรกเนี่ยนะนะฮะที่พระองค์ท่านไปส่งเสริมเนี่ยโอ้นานมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
นานมาแล้วตอนตอนนั้นยังยังเป็นเด็กอยู่เหมือนกันนะครับที่พระองค์ท่านไปส่งเสริมที่ปลูกที่บนดอยเสมิงนั่นแหละ
ค่ะที่เสมิง
นะฮะ
อืม
ที่เสมิงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่ที่แบบว่าเราเราก็ไม่เคยคิดว่า
จะมีอยู่ในเมืองไทยเนาะ
เออสตรอเบอรี่นี่
จะปลูกได้อะไร
มันตื่นเต้น
โอ้โหมัน
เงี้ยครับ
น่ะ
จะต้องเป็นพืชเมืองนอกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ผลไม้เมืองนอกนะฮะโอ้โหไม่มีปัญญากินดอก
ครับ
อืม
นะครับโอ้โหกิโลแล้วสมัยก่อนก็หลายร้อยนะ
ใช่ หลายร้อย
หลายร้อยถือว่า
นะฮะหลายร้อยบาท
ใช่ถือว่า
เราลำบากสำหรับเราที่จะ
ใช่
โอ้
ได้ทาน
ครับ ถือว่าอือฮึ
คือคือแค่ได้เห็นรูปนี่ก็เออโอเคเนี่ยคือสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
<chuckles> แค่ได้เห็นรูปก็มีความ
รสชาติเหรอ
อะฮะ
สุขแล้ว
เออรสชาติก็อ่านที่คำบรรยายเขาว่ารสชาติหวานหอมอร่อย
จินตนาการเอาหวานหอมอร่อย เออ
เอออ่ะหวานหอมอร่อยกูก็หวานหอมอร่อยอะไรเงี้ยนะ
<laughs> เออเออเออ
นะนะอ่ะก็จนพระองค์ท่านเนี่ยไปส่งเสริมได้ปลูกที่โครงการหลวงปางดาด
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าจำชื่อที่เชียงใหม่จำชื่อได้แม่นเลยนะครับเพราะว่าวันนั้นวันที่พระองค์ท่านเสด็จเนี่ย
ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
นะครับนะฮะ
ไปรับเสด็จเหรอคะ
ไปรับเสด็จ
โอ้
อ่
อ๋อ
ทุกคนจะตื่นเต้นมาก
า ใช่นะฮะเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
ที่ได้มีโอกาส
ครับ
นะครับที่ที่แอบโดดหนีโรงเรียนไป
อืม
<laughs>
ไอ้พระองค์ท่านจะรู้ไหมเนี่ย
<chuckles> เอ๊ะ สิ่งนี้โอเคไหม <laughs>
นะฮะ นะครับนะฮะคือคือนี่แหละครับคือสิ่งที่พระองค์ท่านให้กับประชาชน
ครับ
ค่ะ
ประเทศนี้
อืม
นะ
อืม
จนทุกวันนี้เสมิงเป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่ที่
ที่ใหญ่ที่สุดไหมคะ
ที่ใหญ่สุดใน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 ประเทศไทย
แล้วได้ผลดีด้วยใช่ไหม อืม
แล้วก็ได้ผลผลิต
อืม
ครับ
ออกมาทุกวัน
ค่ะ
โอ้โฮ เป็นที่ที่น่าชื่นชมนะ
นะครับ
อันนี้เชื่อว่าเกษตรกรหลายๆคนที่กำลังดูเราตอนนี้
ถือว่าเรา
แล้วก็ฟังเราพูดอยู่ตอนนี้นะคะ
อะฮะ
น่า น่าจะทราบว่าทำไมประเทศไทยถึงจะต้อง ต้องหันกลับมาพัฒนาเกษตรของบ้านเรา
ถูกต้อง
ครับ
อือฮึ
แม้กระทั่งในหลวงของเรานะคะ ยังไม่เคยละเลยการพัฒนา
ไม่หยุดนิ่งด้วย
ครับ
ไม่เคยหยุดนิ่งกับการพัฒนาเกษตรนะคะ
นะครับเออใช่ ครับ
แม้กระทั่งทุกวันนี้นะคะ ที่พระองค์ท่านก็ ก็ทำงานมาเหนื่อยมากแล้วล่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะทรงงานมาเยอะมาก
มาก ๆ ใช่ อือฮึ
แล้วก็เหนื่อยมากนะคะ
ครับ
แต่พระองค์ท่านไม่เคยที่จะหยุดแม้แต่สักหนึ่งนาที เพื่อที่จะพัฒนานะคะ จริงๆอยากให้เกษตรกรได้ ได้เรียนรู้เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ โครงการพระราชดำรินี้นะคะ เขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้ประชาชนนะคะ ได้เข้าไปดูแล้วก็ศึกษา
ครับ
ว่าทำไมพื้นที่ที่น้าป๋องกำลังบอกอยู่เมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกการละเลยนะ
อะฮะ
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ปลูกอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็แบบผลผลิตออกมาไม่ดี
อืม
แต่พระองค์ท่าน
สามารถทำได้
สามารถทำได้แล้วก็แล้วก็มีผลผลิตที่เยอะด้วยนะคะ
อะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจ ไม้ผล หรือว่าอะไรก็ตามที่ไปปลูกอยู่ตรงนั้น
อือฮึ ใช่
ครับ
ผลผลิตออกมาดีมากๆค่ะ
นั่นน่ะสิเพราะอะไรนะครับ
คือ
เออ
ตอบได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะ สิ่งหนึ่งที่ที่เราจะต้องยอมรับก็คือว่า เอ่อสิ่งที่พระองค์ท่านทำลงไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับนะฮะ พระองค์ท่านทำให้เห็นว่าเป็นการลงทุนนะ
ครับ
นี่ไงที่เราคุยกันว่าเกษตรคือการลงทุนนะ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
พระองค์ท่านก็ลงทุนนะ
ใช
ครับ
่
ลงทุนอ่าเรื่องของระบบน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
แต่ว่าลงทุนทำในแบบพอเพียงนะ
ๆ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เห็นไหมไม่ใช่ว่าลงทุนไปแบบพร่ำเพรื่อ
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะคือตะบี้ตะบันเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ศึกษาความเป็นจริงของพืช
ครับ
นะพระองค์ท่านเนี่ยที่ทำในแต่ละโครงการพระองค์ท่านศึกษานะว่าพืชชนิดนี้ต้องการยังไงอะไรต่างๆมีระบบนะต้องการน้ำปริมาณเท่าไหร่ธาตุอาหารอะไรต่างๆเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงยังไง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับพระองค์ท่านทำให้เราดูนะ
ครับ
ทำให้เกษตรกรทุกคนดู
ใช่
นะฮะว่าถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่เอ่อ ไม่มีความสามารถในการที่จะปลูกอะไรได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเราลงทุนไปเพื่อที่จะทำให้พื้นตรงเนี้ยมันกลับฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะปลูกอะไรต่างๆได้เหมือนกับที่เราพูดถึงในเรื่องของอิสราเอล
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ใช้ประโยชน์ได้จากที่
ใช่
นะฮะ
เราใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ
นะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้แหละครับนะฮะพ่อพี่น้องเกษตรกรเอง
อืม
นะ
ต้องปรับทัศนคตินะ
ผมว่า ใช่
ใช่ๆ
ความคิด นะครับว่าการลงทุนในการทำธุรกิจเกษตรนั้น
ใช่ ครับ
ค่ะ
เราจะลงทุนแล้วเราจะได้อะไร
ครับ
อืม
นะฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำเกษตรในรูปแบบไหนก็ตาม
ครับ
ต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้
ปรับเปลี่ยนได้ ใช่ใช่
อืม
เรา เรา เราต้อง คือบางคนเนี่ยนะคะ น้ำป๋องเขา เขายึดหลักเดิม เดิมๆ ที่เมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ณวันนี้เนี่ยก็ยังใช้วิธีการแบบเดิม
ก็
อืม
มันก็เลยทำให้ผลผลิตที่มันน่าจะกระเตื้องมากขึ้นคือเราไม่ได้บอกว่า
อะฮะ
เอ่อ วิธีการแบบเดิมมันไม่ดีนะคะ
ไม่ดีใช่ อืม
วิธีการแบบเดิมมันดี แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
ในการ ในการหาตัวช่วยมาช่วยนะคะแล้วก็เราปรับเปลี่ยนให้มัน
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันทันยุคทันสมัย
เปิดใจศึกษา
เนาะ
รับข้อมูลใหม่ๆ นะ แล้วก็
ใช่
เอ่อ ยอมที่จะ
เพิ่มเติมความรู้อะนะคะแล้วก็
ใช่ ครับ
แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับ กับวันเวลาที่มันควรจะเป็น ดิฉันเชื่อว่าเกษตรกรไทยเนี่ยก้าวนำคนอื่น
อืม เพราะทุกวันนี้ ท เทคโนโลยีมันก็
มันเยอะนะ
เออมันก็
ครับ
มันเยอะ
ก้าวหน้าก้าวล้ำกันไปเยอะแล้วนะครับ
ใช
ถ้าเกิดว่าเรา
่
ครับ
เรามาปรับตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้ผลผลิตเราเพิ่มมากขึ้นจากที่เราอาจจะบอบช้ำ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเคยเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาปรับตรงนี้ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งแล้วมันได้ผล
อืม ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
การการที่ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตที่มันมากขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็คุณภาพที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับนะ
อะฮะ ดีขึ้นครับ
มันกลับทำให้ต้นทุนการผลิตของท่านลดลง
ใช่
อืม
มันลดลงทันที
นะฮะ
ครับ
แน่นอนนะคะแหมวันนี้
นะฮะ
<tsk> รู้สึกว่ามีความสุขจังเลยอะ <chuckles> มีเรื่องราวดีๆนะคะ
เนาะ
มีสาระดีๆมาพูดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันนะคะ ในรายการเล่าข่าวชาวเกษตรนะคะลูกทุ่ง
ครับ
แม็กซาโก้ ทีวี หนึ่ หนึ่งสามเก้า
เพราะ
จะเจอกับพวกเราทุกวันแน่นอนค่ะพี่แม็ก
ครับ
อืมครับ
วันจันทร์ถึง
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเวลาดีๆแบบนี้นะคะ
อือฮึ
จะเจอเจอกับพวกเราแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถาม มีปัญหา มีข้อสงสัยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็เขียนจดหมายมาได้เลยที่อยู่ข้างล่างนี้
อืม
นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะขึ้นให้นะคะ แล้วก็เขียนมาถามกันได้ ใครที่อยากจะรู้เรื่องราว น้าป๋องบอกด้วยว่ามีสูตรนะ มีสูตรเคล็ดลับของการดูแลของ
ครับ
อะฮะ
การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะทำให้ไปเพิ่มผลผลิต
ครับ
ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกร ต้องอดใจนิดหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ใน
เรา
ในช่วงรายการต่อๆไปของทุกวัน
อะฮะ ครับเราเองก็ยังอยากเห็นเกษตรกรทุกๆท่าน
ค่ะ
ครับ
มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ใช่ นะคะก็อยากให้เกษตรกรได้พัฒนา ได้พัฒนาการเกษตรของคุณไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
นะคะ วันนี้ก็คงจะหมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงเวลาเดิมนี้ล่ะค่ะวัน
ครับ
ครับ
นี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ